วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันว่าที่มาของสถานที่งานศิลปะ สถาปัตยกรรมภายในงานนั้นมีที่มาอย่างไร รวมไปถึงการที่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชิมอาหาร วัตถุดิบต่างๆของบูธจัดแสดง และยังมีสถานที่ที่พวกเราได้ไปร่วมเล่นกิจกรรมภายในงาน พร้อมบอกเล่าฟีลลิ่งความรู้สึกผ่านการบรรยายนั่นเองอีกทั้งหากเพื่อนๆต้องการฟังในรูปแบบภาษาต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่แผ่นพับที่พวกเราตั้งใจทำไว้ได้เลยค่ะ Willow Alley หรือตรอกต้นหลิว เป็นตรอกที่มีต้นหลิวห้อยโต้ลมอย่างสวยงาม พร้อมกับงานศิลปะที่ถูกรังสรรค์โดยจิตรกร ร่วมกับนักเรียนนักศึกษา ในช่วงปักษ์ใต้ Design Week สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นภาพตัวละครมโนรา และพันปลาในทะเลสาบสงขลา ที่ใครมาเห็นแล้วต้องสะดุดตา ด้วยการใช้โทนสีที่หลากหลาย ซึ่งมีภาพที่เด่นๆ และอยู่ปากทางเลยนั้นก็คือภาพนางมโนราและพรานบุญนั่นเอง สมิหลาบีช หรือหาดสมิหลา เป็นหาดที่หากมาช่วงเย็นค่อนข้างที่จะเงียบสงบ พอเดินลงไปที่ชายหาด ก็จะเจอกับแลนด์มาร์คที่สำคัญของที่นี่ นั่นก็คือ เงือกทอง จุดเช็คอินที่หากใครมาเที่ยวที่นี่ แล้วไม่ได้มาถ่ายกับเงือกทอง ก็เหมือนไม่ได้มาถึงสงขลา โดยเงือกทองถูกสร้างขึ้นและออกแบบขึ้นโดยอาจารย์จิตรบัวบุตร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเพาะช่าง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า และเปิดตัวเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยเก้า เช่นกัน หรือประมาณ ห้าสิบแปด ปี โดยถูกสร้างขึ้นตามนิยายปรัมปราของโบราณไทย ซึ่งมีอยู่ว่า วันดีคืนดีมีเงือกสาวสวยมานั่งหวีผมด้วยหวีทองคำ วันหนึ่ง มีชายชาวประมงบังเอิญเดินผ่านมาเจอ ทำให้เงือกสาวนั้นตกใจหนีลงน้ำ แล้วลืมหวีทองคำทิ้งไว้ ฝ่ายชายชาวประมงคงเจอนางแล้วตกหลุมรัก จึงเก็บหวีและเฝ้าคอยเงือกสาว ที่ชายหาดนั้นทุกวัน แต่ไม่มีวี่แววของเงือกสาวนั้นอีกเลย ซึ่งประติมากรรมชิ้นนี้สื่อถึงความรู้สึกการรอคอยความรัก ที่ถึงแม้ว่าจะรอสักแค่ไหน ก็จะรอเพื่อให้เจอคนอันเป็นที่รักอีกครั้งหนึ่ง โรแมนติกสงขลา เป็นโซนที่อาจจะมีแค่ช่วงปักษ์ใต้ Design Week เท่านั้น เป็นโซนที่มีวัยรุ่นทั้งหลายเลือกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอลงสตอรี่กัน ซึ่งเหตุที่ศิลปินผู้สร้างนั้นเลือกใช้พระจันทร์และดอกกุหลาบ นั่นเพราะสองตัวเลือกนี้เป็นตัวแทนของความรักความโรแมนติกนั่นเอง ซึ่งต้องยอมรับว่าผลงานชิ้นนี้ใครเห็นก็จะให้ฟีลลิ่งของความรักความโรแมนติกจริงๆ และผู้สร้างค่อนข้างจะสร้างงานชิ้นนี้มาดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลยทีเดียว ยับเอียนฉอย Library หรือห้องสมุดยับเอียนฉอย เป็นห้องสมุดประจำในย่านถนนนางงามเลยก็ว่าได้ ซึ่งในช่วงงานปักษ์ใต้ Design Week ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่จัดแสดงผลงานศิลปะ ซึ่งภายในจะมีการจัดแสดงต่างๆ เช่น ฉายภาพโปรเจคเตอร์เป็นวิดีโอ การรำมโนราอย่างสวยงาม และมีมนต์ขลังมากๆ ถัดมาอีกนิดก็จะเป็นโชว์วัสดุ material ต่างๆ จากฝีมือชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุง จากกลุ่มชีพผลิตแกะหนังตะลุง จังหวัดนครศรีธรรมราช ลูกปัดมโนรา จากกลุ่มลูกปัดมโนรานาโยง ใบเตยปาหนัน จากจังหวัดตรัง เชือกกล้วย จากจังหวัดสงขลาเป็นต้น อีกทั้งยังมีชุดเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ จากเชือกกล้วยและลูกปัดมโนรา และข้างๆกันก็จะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ที่สร้างจากวัสดุเดียวกัน กับที่ทำหนังตะลุงนั่นเอง ซึ่งดีไซน์ออกมาค่อนข้างเท่ และเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้กัน ทั้งเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ หากใครไปก็สามารถลองนั่งดูกันได้อีกด้วย หับโฮหิน หรือโรงสีแดง ซึ่งหากเราเข้ามาที่นี่ เราจะเห็นโคมไฟสีแดง แขวนเรียงยาวอย่างสวยงาม และวัสดุที่สร้างขึ้นที่นี่ส่วนใหญ่เป็นไม้และไฟ ก็เลือกใช้สีมงคลของจีน อย่างสีแดงซะส่วนใหญ่ ซึ่งจะให้อารมณ์สไตล์จีนวินเทจ ส่วนที่มาของที่นี่นั้นเกิดขึ้นเมื่อราวพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ สองตระกูลอย่างตระกูลสวพฤกษ์ ได้ร่วมหุ้นกับตระกูลโคนัน ซึ่งตั้งโรงสีข้าวหับโฮหิน หรือในภาษาจีนฮกเกี้ยน แปลว่าเอกภาพ ความกลมเกลียว และความเจริญรุ่งเรือง แต่ภายหลังนั้นหลานๆของตระกูลสวพฤกษ์ได้เข้าซื้อกิจการโรงสีทั้งหมด แต่ในปัจจุบันที่นี่ได้หยุดสีข้าวไปนานแล้ว แต่ก็ยังเปิดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ผู้สนใจได้เข้ามาถ่ายรูป หรือศึกษาประวัติศาสตร์ได้ตลอดทุกวัน ซิตี้พิลล่าชาย หรือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เป็นศาลที่หากเราก้าวเท้าเข้ามาสิ่งแรกที่เราจะเห็นนั่นก็คือโรงงิ้ว เนื่องจากที่นี่เป็นศาลเจ้าจีน เลยมีโรงงิ้วเพื่อให้ความบันเทิงแก่ชาวบ้านไทยจีนสมัยก่อน ในย่านนี้นั่นเอง หากเราเข้ามาในช่วงปักใต้ Design Week เราจะได้พบกับชุดการแสดงแสงสีเสียงสุดตระการตา ซึ่งบอกเลยว่าของจริงสวยงามและน่าทึ่งมาก ทั้งแสงเสียงที่เปิดให้ feel ดุดเราหลุดไปในความฝัน ที่สวยงามจนไม่อยากตื่นกันเลยทีเดียว ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็จะเป็นกวนอูชาย หรือศาลเจ้าพ่อกวนอู เป็นสถานที่จัดแสดงงานศิลปะที่ชื่อว่า The Light Turn ซึ่งจะเกี่ยวกับเทพกวนอู ไม่ว่าจะขนนกจากอักษร ชื่อของเทพเจ้ากวนอู เทียนประดิษฐ์ ตัวแทนของตะเกียงน้ำมัน ที่ถูกจุดเพื่อสักการะเทพเจ้ากวนอู ส่วนตัวอักษรจีน หากประติดประต่อคำจะเกี่ยวกับคติของชาวจีนที่แปลว่า ต้องสู้ถึงจะชนะนั่นเอง กินร้อยร่อย เป็นสถานที่ที่รวมอาหารวัตถุดิบต่างๆ ของปักใต้กว่าร้อยอย่างมารวมในที่นี่ที่เดียว และยังมีโซนที่ให้เราได้ลองชิมได้ดูอีกด้วย ช่วงกินร้อยร่อยวันนี้ บีเบลกับแซนดี้จะพาเพื่อนๆไปลองชิมวัตถุดิบบางส่วน ว่ารสชาตินั้นจะเป็นอย่างไร เริ่มด้วยซอสพริกศรีราชาจากสุราษฎร์ ซึ่งพอเราชิมเข้าไปแล้วจะมีรสชาติที่กลมกล่อม ไม่เผ็ดจนเกินไป มีความหอมของตัวซอส และอีกทั้งยังมีฮาลาล อิสลามทานได้อีกด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามที่นี่เลยค่ะ น้ำปลาจากชุมพร ตัวน้ำปลาจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีกลิ่นหอม ไม่เหม็นสาบหรือคาว และกลิ่นไม่แรงจนเกินไป เป็นน้ำปลาที่ค่อนข้างทานง่าย แต่น่าเสียดายที่พวกเราพยายามหาแหล่งซื้อขายแล้ว แต่ก็ไม่เจอจริงๆ มันกุ้ง ตัวมันกุ้งมีรสชาติที่หอมความเป็นมันกุ้ง ไม่เค็มจนเกินไป ยิ่งกินกับมะม่วงยิ่งเข้ากัน ใครสนใจก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ ข้าวบอลยอดม่วง ตัวข้าวจะมีความมันของเมล็ดข้าว กินร้อนๆกลิ่นจะหอมมากๆ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำตาลโตนด รสชาติจะออกหอมหวาน แบบกลมกล่อม แถมได้กลิ่นลูกโตนดที่นำมาเคี่ยวไฟ ส่วนใหญ่จะนำไปใส่ในของหวาน ซึ่งใครอยากจะรู้รสชาติ ก็สามารถซื้อตามกันได้ที่นี่เลยค่ะ พอเราชิมกันเสร็จแล้ว เราก็สามารถบอกของอร่อยจากบ้านเกิดของเรา เพื่อโปรโมทอาหารนั้นให้โลกรู้ว่า บ้านเราก็มีของอร่อย โดยผ่านการเขียนลงในกระดาษ แล้วนำไปแขวน ซึ่งในคลิปพวกเราได้เลือกเป็นทุเรียนจากจังหวัดยะลานั่นเอง และสุดท้ายนี้เราขอจบคลิปวิดีโอ ไฟหลากสีกับเสียงเพลงเพราะๆจากรถปักใต้คาราโอเกะ พร้อมเสียงร้องใสๆจากบีเบลได้เลยค่ะ
คนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปาน หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน ดอกรักที่บานนะตะวันแดง
ย่อมเข้าใจคนเหงากับสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงปานหนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปานดอกรักที่บานนะตะวันแดง มีสองความสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ เปิดเพลงปานฟังด้วยกันตอนบ่ายกลับจากมากใจก็เปิดคาราบาว